นำหน่อไม้
<laughs>
หน่อไม้
I knew it's gonna be hard for me.
ขอบคุณที่ไปอ้อนของมานะคือเก่งสุดๆเลย
Such actresses.
แบบนี้นี่คืออร่อย แบบนี้คือ ตายแน่ รอเล่นไม่มีสิทธิ์ตายใช่ไหมคะ เออโอ้
Hi guys, how's it going? So for today, I'll be reacting to LingOrm's Kitchen Pom. I don't know if I'm pronouncing it right, episode 8. So if you guys haven't subscribed to my channel and follow me on my social media accounts, you should be doing it right now. And let's start the video.
ไปว่ามันเป็นไข่ลูก
Grabe ang skin. Oh my god, look
เขย
เอ้าหลิงอ่านผิด
at
แล้วเธอติ๊กยังไงอ่ะ
ติ๊กแบบเหมือนกล่องสุ่มอะ
Grabe yung skin. Oh my god.
เธอพูดกับเราหน่อย
ตอนเนี้ยอองกับหลิงเหมือนลูกที่ทำผิดแล้วไม่กล้าพูดกับแม่อะ
ไข่เป็ดใช่เปล่า
ใช่
โอเค
ไข่เป็ดไหม
ไข่เป็ดไม่ต้องไข่เป็ดไม่ต้อง
เก่งมากไหนบอกไม่ทำกับข้าวไง
อุ้ยมันไหม้แล้วพี่หลิงปิดไฟเร็ว
ยังไม่ไหม้ค่ะ
โอ้ยพริกร้อน
How does it work? Oh.
เชฟรู้ไหมคะว่ามันเป็นความฝันของหนูกับการที่จะได้ร่อนแป้งหนูไม่กล้าทอดมันต้องกระเด็นแน่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเองใช่น้องก็เป็นกลัวน้ำมัน
Ganda ni Orm.
เชฟครับ หนูมีแต่น้ำไม่มีน้ำมันนะ
ถ้าเชฟจะทำแบบเนี้ย เชฟก็จะได้กินไข่ไหม
ขออนุญาตวันนี้เอากำแพงออกได้ไหมคะใช้ของร่วมกันเลยสิ้นเรื่องสิ้นราว
สุดท้ายเชฟก็ต้องเป็นคนกินเองไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ
เชฟว่า
<laughs>
วันหลังอะปิดให้ถึงพื้นมันจะได้มุดมาไม่ได้
คือเก่งสุดๆเลย
Time flies when I watch LingOrm.
ช่วงชิงวัตถุดิบ
What's that?
นี่คือภารกิจที่จะทำให้คุณมีเวลาในการเลือกวัตถุดิบเพิ่มขึ้น
Ganda ni Orm. Oh my god.
ไก่ย่างนางงาม
แมว
ไก่ย่าง
ลิงลิง
เออไก่
ไก่ไก่บิน
ย่าง ย่าง
ย่าง
เออไก่ย่างใช่
ไก่ย่าง ไก่ย่าง
เออ อ๋อ ซูชิซูชิ
ซูชิ
เออหน้าหน้า
ไอ
หน้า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 
ตาหน้า
อูนิ
เอ้าคูนิหน้าอูนิ
แย่
<laughs>
ไข่ลูกเขย
อูนิ
ไข่ลูกเขย
ไข่โล
ไข่ลูก
ไข่โต
ลูกลูก ลูก
ลูก
เออเข
ไข่ลูกเขย
ยใช่ชาบู
Son-in-law.
ชาบู ชาบู
ชาบู ชาบู
ข้าวหน้าปลาไหล ข้าวหน้าหน้าหน้า
ข้าว หน้า
อ่ะปลา
ปลาไหล
เออใช่ใช่ปลา
ปลา
ปลา อันนี้เขาอะไร
ไข่ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าสับ
ลาบเย่ สุกี้
ซูชิ
สุกี้
อูนิ
สุกี้
Oh,
ลูกชิ้น
สุกี้
ลูกชิ้น
ไม่ใช่สุกี้
สุกี้
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
yes ข้าวผัดกุ้งข้าวผัด
ข้าวผัด
กุ้ง
กุ้ง
เออ
หมดเวลาค่ะ
ได้กี่อันน่ะ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซูชิโอมากาเสะติ่มซำ
เออโห
<laughs>
ข้ามขอข้าม
ห่อ เป็ดเบอร์เกอร์
ข้างๆเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
ราดชีสเยอะๆราดชีส
เฟรนช์ฟรายราดชีส
I knew it.
เยอะ
I knew it. She'll be logging.
ๆซุปหน่อไม้ดองหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
น้ำซุป
หน่อไม้ หน่อไม้
ไข่
หน่อไม้
ดอกไม้
หน่อ
ซุปต้นไม้ซุปต้นไม้
ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้
ซุปดอกไม้
หน่อไม้
<laughs> I knew it's gonna be hard for Ling.
ซุป หน่อไม้ แล้วดองดอง
ซุปหน่อไม้
ดอง
ซุปหน่อไม้ดอง
ใช่ ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราผัดกะเพรา
ผัด yes yes
ส้มตำส้มตำ
ปู
ส้มตำปูปลาร้า
ปูเฉยๆโอเค
ส้มตำปูดอง
ไข่ดาวไข่
ข้าวข้าวเหนียวไก่
ไข่ไข่ดาว
ข้าว
ไข่ดาว
อัด
ไข่
เละ
ไข่
ข้าวปั้น บนเท้าเท้า
I knew it's gonna be crazy if it's Ling Ling.
ข้าวเช้า
ไข่ดาว
ข้าวเช้า
ดาวดาว
ข้าว
ดาว
No.
ปั้น
ดาว
ข้าว
ดาวไข่
ไข่
ดาว
ขาว ขาขาวไข่ขาว
ไข่ดาว ได้14คำมา
คืออะไรอ่ะไข่ลูกเธอ
หนึ่งสองน้ำมะขามน้ำมะพร้าวแป้งสาลีน้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
น้ำมะขาม
สาหร่าย น้ำมะขามน้ำตาลทรายขาวไวน์ขาวกะทิมิรินมิรินซีอิ๊วขาวน้ำมันมะกอกน้ำมันพืชน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
Um,
ไข่ไก่ หอมใหญ่
หอมใหญ่ไข่เป็ดไหมไม่เอา
ไข่เป็ดไม่ต้อง
กระเทียมดองกระเทียมปอก
okay.
ผักชีลาวเหรอ
หอมแดงพริกสดไหม
I don't think this two knows how to cook, to be honest.
เอาหมดไม่กี่อย่าง
9เฮ้ยลืมไปว่ามันเป็นไข่ลูกเขย
ลืมยังไงอ่ะ
เราต้องทำไข่ลูกเขยใช่ไหม
ใช่เอ้าลิงอ่านผิดมันเขียนว่าอะไรอันนี้
เอ้าไข่ไก่ เรามีไข่ไก่แล้ว
อ๋อมันไม่ใช่ขาไก่ใช่ไหม ก็ตกใจหมดเลยอ่ะถ้าเราต้องใส่ขาไก่เรามีน้ำมะขามน้ำเชื่อมซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำซอสถั่วเหลืองต้องใช้ด้วย
ตอนแรกผมไม่รู้
แล้วเธอติ๊กยังไงอ่ะ
ติ๊กแบบเหมือนกล่องสุ่มอ่ะ
She doesn't know how to cook.
ผักกับของสดนะคะก็จะมีผักชีลาวผักพริกสดหอมใหญ่แล้วก็ไข่ไก่ไข่ลูกเขยค่ะ
ไข่ลูกเขยเผ็ดเพราะเรามีเผ็ด เปลี่ยนนิดหน่อย
สงสารเชฟป้อม
หอมแขก
I'm hungry now.
จะออกสีม่วงๆค่ะ
Purplish.
มันยังไม่สุก
What is that?
ฮะ มีหอมแขกสุกไม่สุกด้วยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Oh, they use the
เอาล่ะคราวนี้ก็หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ
white one. What's the difference though?
เหมือนเราจะเอาไปทำหอมทอดอ่ะ
ทำไม่เป็นนะแด
ทำไม่เป็น
You don't know? <laughs> Oh, you're so wrong.
จะหั่นหอมต่อแล้ว
หั่นหอมแล้วเหรอ
ครับ
หอมแขกลูกจะค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้น
ครับ
ผ่าครึ่งก่อนหอมแขกจะออกสีม่วงๆค่ะ
Purplish hue, okay.
มันยังไม่สุกมันยังไม่สุก
ฮะ มีหอมแขกสุกไม่สุกด้วยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาล่ะคราวนี้ก็หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ เหมือนเราจะเอาไปทำหอมทอดอ่ะ
Fresh. Oh, okay, fresh.
ทำไม่เป็นนะแด
ทำไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มีตั้งสองคนยัง
ใช่ ผมต้องฝึกทำอาหารแล้ว
จริงถูกต้องมันเป็นคุณสมบัติที่
Mm-hmm.
ดีของผู้หญิงนะจ๊ะ
Oh, Ling is so freaking pretty. Oh my god.
หลิงกับออมถ้าอยากทำเมนูให้กันกินเนี่ย
ครับ
ทำเมนูอะไร
พี่หลิงชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยากทำเกาเหลาเนื้อ
อยากชอบกินก๋วยเตี๋ยวทำเกาเหลาเนื้อก็ไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวสิลูก
ไม่แบบเขาชอบกินเอ้ยเกาเหลาเนื้อมันของเรานี่นะไม่คือกะ
She doesn't. <laughs>
พริกแห้งที่หั่นไว้ อันนี้ต้องทอดอย่างระวังมากๆนะเพราะว่าพริกแห้งเนี่ยเขาจะไหม้ง่าย
Why did she put everything?
วัตถุดิบที่ ตัวพลาดไป
Why did she put everything? Oh my god.
เพราะว่าพริกแห้งอย่างระวังมากๆนะทอดพริกก่อน
Oh god.
พริกแห้งที่ หั่นไว้
Orm is so pretty.
อันนี้ต้องทอดอย่างระวังมากๆนะเพราะว่าพริกแห้งเนี่ยเขาจะไหม้ง่าย
So chaotic. Why did she put all the oil though?
ทำอะไรอะ
ใช่ใช่
ลิงเอ้ยออมเอ้ยอยู่ไหนกันลูกได้ของไปแล้วเงียบเลยไม่คุยด้วยเลย ได้ของมาตอบด้วย
น่ากลัวหนูไม่กล้าทอดมันต้องกระเด็นแน่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปกป้องหนูเองใช่น้องเป็นกลัวน้ำมัน
Aww. Kainin niya. <laughs>
ใช้ไฟกลาง
ใช่
แล้วพริกอะคะเชฟ
พริกขึ้นไปนานแล้วนะ ทอดก่อนแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้น
ว้าวฟูเชียว งั้นเทหมดเลยเนาะ
Yeah, of course.
ว้าวคือโอมากาเสะ Chef's Table ทานเนี้ยจองตัวกันเป็นเดือนๆนะคะ
เหรอคะ
อันนี้นึงนะคะอีกนิดนึง
It looks good though. The garnish looks good.
ขนาดไหน ครับหน่อยน้อยเดี๋ยวเชฟไม่อร่อย
They should have put some water, a little bit of water.
เราเป็นนักแสดงไปรสชาติเราเป็นยังไง
<laughs>
Beautiful
Oh wow.
Delicious
ถึงไหนแล้วเราสองคนน่ะ
แล้วครับเชฟ
เชฟเมมปะเนี่ยเชฟหายไปเลยนะ
เม้มเลยเนี่ยกลัวเก่งกว่า กลุ่ม เดี๋ยวบ้านโน้นทำเก่งกว่านี่ตกงานเลยเนี่ย
เราขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าไข่อุกกาบาตหวาน
Sweet meat, right?
AKA
It looks good.
ไข่ลูกเขยค่ะ บอกเลยนะคะว่าพวกเราเนี่ยใส่จิตวิญญาณลงไปในจานนี้
เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่สร้างสรรค์มากๆ ตัวไข่เรา จะไม่ได้ใช้ไข่เป็ด
Orm is so tall.
นะคะ เราใช้ไข่ไก่ค่ะ
This chicken
แล้วเราก็ adapt เป็นผักชี แต่เราจะเอามาทอด
ร้านอื่นอาจจะใช้หอมแดงหรือว่าหอมลาว แต่ว่าร้านเราใช้ onion ค่ะ เพราะว่าพวกเรารู้ว่าทุกคนชอบกิน onion ring
จริงๆมันคือรังนกกับไข่ไก่
ใช่ มันเป็นไข่ไดโนเสาร์
ใช่
ก็ขอจบการ Presentation ขอให้อร่อยกับอาหารค่ะ Enjoy
เน้นสวยไม่เน้น delicious
หมายถึงเน้นแต่งหน้าสวยมาทำอาหารค่ะ
โอ้โห
ต่างทุกอย่าง
เอ้ยแต่ของเรายังไม่ได้ชิมเนาะไม่ชิมดีกว่า <laughs> แต่
ออมชิมที่เราชิมซอสเนี่ย
เชฟก็คือแบบสุดยอดอร่อยอร่อยมากเลย
คือของเชฟอร่อยมากอร่อยอร่อยแบบออมนั่งกินข้าวเที่ยงยืนกินข้าวเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
Aloy.
แค่หน้าตาก็เห็นความแตกต่าง <laughs> อายเขา
Oh, she's so pretty.
มาอยากเห็นฉากนั้นสดสด
และแล้วเราก็ได้กินไข่ลูกเขยเชฟป้อมจนได้
God, her skin.
แล้วเราก็ยังมีแกงจืดด้วยนะคะ
กินได้เนี่ยนะเพิ่งหัดทำพี่ยังไม่อยากตายอ่ะ
ดูถูก
She's so pretty. You're so pretty.
งั้นพี่หมอก็ชิมเลยค่ะ จะได้รู้กันไปเลย ว่าจะอยู่หรือจะตาย ถ้าจะตายก็ตายต่อหน้าเอิญตรงนี้นี่แหละค่ะ
อ่า
ซะ
ไม่กินละ
อ่ะเราเล่นเราเล่น
อ่า
Such actresses.
แบบนี้นี่คืออร่อย
แบบนี้คือตายแน่ล้อเล่นไม่มีสิทธิ์ตายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออโอ้
I feel like Ling really knows how to cook. She just pretending she doesn't. I don't know. Because she lives alone, right? She lives in an apartment. Or maybe she just eats salad.
But I know Orm doesn't know how to cook. Obvious. It's so obvious. It's so freaking obvious. She doesn't even know how to cut. Oh, God. But I feel like, yeah. I feel like Ling knows how to cook. Period. Period. So if you guys haven't subscribed to my channel and follow me on my social media accounts, you should be doing it right now. And do suggest if you guys want me to react to other videos. I'll see you all next time.